รัตนศิลป์อินตาไทยราช ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีความสามารถและเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในงานแสดง เข้าร่วมฝึกอบรมเพื่อเป็นผู้สืบสานงานศิลป์และสร้างผลงานการแสดงในเทศกาลปีหน้า
วันเดือนปีเป็นหมุนใหญ่
พ่อครูบุญถือแม่ครูชวราพร้อมจะประสาทวิชาหมอลำอินตามรดกอันล้ำค่าแด่ทุกคนที่ตั้งใจ
หัวใจชายบ่เคยเปลี่ยน ด้วยผู้มีปัญญาเรียนขาดความเพียรเกินขี้ข้านอยากขึ้นบ้านเตานาคอ
ท่านมีความสามารถด้านใด เราพร้อมให้โอกาสสร้างผลงาน นักร้องนักเต้นคนเล่นนักแสดงโฆษกดาวตลกนักดนตรีทั้งดีดสีตีเป่าเราพร้อมและยินดีต้อนรับ
ขอเพลงมันมันเต้นนำกันแม่นบ่จากผู้บ่าวรูปหล่ออาจารย์ไปอย่าให้เสียเต้นกันให้มันควงบันท้ายสยบเมียให้โสดได้เล่าเบียร์จวดพ่อยหัวใจหา
รัตนศิลป์อินตาไทยราชเป็นมรดกของปราชญ์ชาวอีสาน เป็นสถาบันที่สอนให้ลูกหลานสืบสานงานศิลป์ทำมาหากินด้วยศิลปะทางวัฒนธรรมอย่างภาคภูมิใจมากว่า หกสิบ ปี มีการเรียนการสอนอย่างจริงจังเข้มข้นจากผู้รู้มากประสบการณ์ ครูอาจารย์จากสถาบันที่เลื่องชื่อมาช่วยสอนในทุกด้าน มีการทำงานการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบมีเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยนำมาใช้ในการทำงานจึงเป็นสถานฝึกงานของคนที่ต้องการเรียนรู้สู่ความเป็นมืออาชีพ สอบถามรายละเอียดหรือโทรติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เราพร้อมและยินดี ที่จะต้อนรับทุกท่านตั้งแต่วันนี้